นิตยสารบังเอิญงวดวันที่ 16 ตุลาคม ให้เลขเด่น 7 8 เลขชุด 2 ตัว 73 74 75 79 83 84 85 87 ในงวดวันที่ 1 ตุลาคม เลขเด่น 5 เข้าหลักหน่วยบนหลักสิบล่าง เจ้าแม่ตะเคียนงวดวันที่ 16 ตุลาคม ให้เลขเด่น 5 เด่นรอง 7 ชุด 3 ตัว 650 854 347 257 647 เลขชุด 2 ตัว 5005 5115 5445 7117 7447 7557 ในงวดวันที่ 1 ตุลาคม เลขเด่น 6 เข้าหลักร้อยหลักสิบบน 3 ตัวตรงพารวย งวดวันที่ 16 ตุลาคม ให้เลขเด่น 8 1 4